ต่อไปนะครับเราจะมาดูการใช้คำว่า to ในการบอกเวลากันบ้างนะครับ ซึ่ง to ก็แปลว่าถึงนะครับคำว่า to เราจะใช้คำว่า to กรณีที่นะครับกรณีที่เข็มยาวนะครับ เข็มยาวนะครับ เข็มยาวของนาฬิกาเนี่ยมันเลยเลขสามสิบมาแล้วนะครับสามสิบเอ็ด สามสิบสองไปจนถึง ห้าสิบเก้าอย่างนี้นะครับ ไปจนกระทั่งถึงห้าสิบเก้าอย่างนี้นะครับ เวลาฝั่งนี้นะครับเวลาฝั่งนี้เวลาฝรั่งก็บอกนะครับเขาจะบอกเวลาแบบนับถอยหลังนะครับนับนาทีถอยหลัง ถ้าเข็มยาวอยู่ฝั่งนี้นะครับเขาก็จะนับเวลา ตามเข็มนาฬิกานะครับก็คือเนี่ยห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทียี่สิบห้านาทีแล้วก็สามสิบนาทีนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เข็มยาวอยู่ฝั่งนี้นะครับเข็มยาวอยู่ฝั่งนี้ ก็เหมือนกับ ภาษาไทยนะครับภาษาไทย อ่าเหมือนยังไงเดี๋ยวดูนะครับเหมือนภาษาใต้บ้านเรานี่แหละ หรือภาษากลางก็ได้นะครับนะ ถ้าฝั่งนี้นะครับสมมติว่า เข็มยาวอยู่เลขสิบอ่า เข็มสั้นเลยเลขแปดไปหน่อยนะครับอย่างนี้ก็คือเวลาแปดนาฬิกา ห้าสิบนาทีอ่าแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเวลาเขานับนะครับเวลาเขานับเวลาฝั่งนี้นะครับการใช้ถูกก็จะนับถอยหลังนะครับจากเลขสิบสองมา ก็คือห้า ห้านาทีสิบนาทีนะครับ ห้านาทีสิบนาทีถ้าเราบอกเป็นภาษาพูดก็คือบอกว่าอีก กี่นาทีครับห้าสิบอีกสิบนาทีถึงกี่โมง อ่าเลยเลขแปดมาแล้วเข็มเข็มเข็มสั้นเลยเลขแปดมาแล้วแสดงว่าเลขเก้าต่อไปคือเลขเก้าก็คืออีกสิบนาทีถึงตีเก้า เวลาเท่าไหร่แล้วอ่ะอ๋ออีกสิบนาทีถึงตีเก้าอีกสิบนาทีถึงตีเก้าก็หมายความว่าเวลาแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนั่นเองนะครับดูนะครับ อย่างนี้คือแปดนาฬิกาห้าสิบนาที อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับแปดนาฬิกาห้าสิบนาที ตัวเข็มยาวอยู่ฝั่งนี้แล้วอยู่ทางซ้ายมือแล้วเลยเลขสามสิบมาแล้วเลยเลขหกมาแล้วนะครับอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับฝั่งนี้แล้ว นะครับเราจะมาดูว่าเขาบอกเวลากันอย่างไรนะครับเขาบอกเวลากันอย่างไรนะครับ ตั้งใจนะครับตั้งใจนะครับ อ่านะครับ การใช้ to นะครับการใช้ to ในการบอกเวลานะครับ อ่านะครับเมื่อกี้ครูบอกว่าเวลาเท่าไหร่ครับแปดนาฬิกาห้าสิบนาที นะครับ ถ้ามันเลยสามสิบนาทีนะครับเขาจะใช้วิธีนับถอยหลัง นะครับใช้วิธีนับถอยหลังนะครับ นับถอยหลังทีนี้นักเรียนดูนะครับถ้านักเรียนไม่เป็นนะครับนักเรียนไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะงงนะครับ นับถอยหลังก็คือให้เราเอาหกสิบ หกสิบก็คือหกสิบนาทีไปลบกับห้าสิบเสีย อ่าก็จะได้สิบนะครับ ส่วนตรงนี้ทำยังไง ตรงนี้ให้เอาหนึ่งไปบวกนะครับ ใช้กรณีที่เลขนาทีเกินเลขสามสิบนะ เกินเลขสามสิบนะครับ ใช้วิธีนี้นะครับ ใช้วิธีนี้นะครับ เอาหกสิบไปลบ ถ้าเราไม่เห็นนาฬิกานะครับ เราไม่เห็นนาฬิกานะครับ เอาหกสิบไปลบนะครับ ก็จะเหลือสิบนะครับ ตัวเลขชั่วโมงนะครับ ตัวเลขชั่วโมงให้เอาหนึ่งไปบวกทุกครั้งนะครับ ก็จะเป็นเก้าอย่างนี้นะครับ นี่คือเวลาที่เราจะต้องเอามาเขียนนะครับ นี่คือเวลาที่เราจะต้องเอามาเขียนนะครับ อย่าเอามาเขียนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเขียนผิดนะครับ ผิดทันทีนะครับ ถ้าเราบอกเป็นทางการนะ เพราะนั้นเวลาตรงนี้ที่เรามาเขียนก็คือเราก็เขียนไปนะครับ is ตามด้วยนาทีนะครับ ten ตามด้วยคำว่า minute นะครับ เมื่อกี้บอกแล้วตั้งแต่ minute นะครับ ฝั่งนี้เลยสามสิบมาแล้ว นี่คือเลยสามสิบมาแล้วก็ต้องใช้คำว่า to อย่าลืมตรงนี้นะ to นะครับ เปลี่ยนจาก past เป็น to แล้วนะครับ ตามด้วยตัวเลขชั่วโมงคือ nine เพราะนั้นเวลาแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับแปดนาฬิกาห้าสิบนาที พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า is ten minutes to nine หมายความว่าอีกสิบนาที ถึง ถึงอะไร ถึงเก้านาฬิกาคือถึงตีเก้าภาษาพูดคือถึงตีเก้าอีกสิบนาทีถึงตีเก้าอีกสิบนาทีถึงตีเก้าก็คือแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนั่นเองนะครับนะอีกสิบนาทีถึงตีเก้าก็คือแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เวลาต่อไปอ่ามาดูเวลาต่อไปถือว่าเข็มยาวมันอยู่เลขเก้าแล้วอ่าเข็มสั้นไปแล้วเข็มสั้นไปที่เลขสิบอ่าอันนี้สี่สิบห้านาทีแล้วตอนนั้นสิบจะถึงสิบเอ็ดแล้วอ่าจะถึงสิบเอ็ดแล้ว ก็นับเวลามาครับห้าสิบสิบห้าอ่าสิบห้านาที อีกสิบห้านาทีถึง ถึงอะไรครับอ่าเวลามันเลยเลขสิบมาแล้ว ยังไม่ถึงเลขสิบเอ็ดแสดงว่าอีกสิบห้านาทีถึงเลขสิบเอ็ดอีกสิบห้านาทีถึงตีสิบเอ็ดนะครับ เพราะนั้นตรงนี้คือเวลาสิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ เวลาสิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอ่าก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรายังไม่คุ้นเราเอาหกสิบไปลบเลยหกสิบลบก่อนเลย ก็เหลือสิบห้าตรงนี้เราเอาหนึ่งไปบวกนะครับหนึ่งไปบวกก็จะได้สิบเอ็ดอ่าได้สิบเอ็ดนะครับ นี่คือเวลาที่เราต้องมาเขียนนะครับ เพราะนั้นเวลาสิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเราก็จะบอกว่า is สิบห้าเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วก็คือคำว่า a quarter เขียนไปนะครับ อ่า a quarter เมื่อกี้บอกแล้วว่าไม่มี minute ตามหลังนะครับ half กับ quarter ไม่ต้องเขียน minute ตามหลังนะครับ เลยเลข สามสิบ ไปแล้วนะครับเห็นไหมสี่สิบห้าก็เลย สามสิบ ไปแล้วนะครับ ก็ใช้คำว่า to ตามด้วยตัวเลขชั่วโมงก็คือ ten ก็หมายความว่าอีก สิบ อีก สิบห้า นาทีอ่าอีก สิบห้า นาที ถึงตีสิบอ่าอีก สิบห้า นาทีถึงตีสิบอีก สิบห้า นาทีถึงตีสิบก็คือเวลา สิบอ่าถึงตีสิบเอ็ดถึงตีสิบเอ็ดเริ่มไปนะครับ eleven นะครับอ่าพอตีสิบเอ็ดนะครับ อีก สิบห้า นาทีถึงตีสิบเอ็ดนะครับอ่า eleven นะครับอ่าครับอย่างนี้นะครับนี่คือการใช้ to อ่านะครับเอาอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับอ่าสมมติว่าเวลาเข็มยาวมาทางนี้อ่าเข็มสั้นอ่ามาที่สี่เข็มยาวอยู่เลขสิบเอ็ดอ่าเข็มยาวอยู่เลขสิบเอ็ดนะครับเข็มยาวอยู่เลขสิบเอ็ดอ่าอย่างนี้ก็เรียกว่าห้าอีกห้านาทีอีกห้านาทีถึงตีห้านะครับอีกห้านาทีถึงตีห้านะครับก็คือเวลาสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีอ่าสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็เอาหกสิบไปลบเหลือห้าอันนี้เอาหนึ่งไปบวกนะครับหนึ่งไปบวกก็ได้ห้านะครับเพราะนั้นเราเขียนเวลาก็คือ is ห้านาที five minutes อ่าอีกห้านาทีถึงตีห้า to five นะครับนะครับนี่คือข้อแตกต่างของการใช้หาของการใช้ past กับ to นะครับจำให้แม่นๆนะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนเปิดดูหลายๆเที่ยวเลยนะครับเปิดดูหลายๆเที่ยวเลยนะครับและนักเรียนก็จะเข้าใจนะครับไม่ยากครับไม่ยากดูบ่อยๆนะครับดูให้บ่อยเรื่องอะไรที่เราไม่เข้าใจก็เราต้องดูให้บ่อยนะครับเพราะเวลาเนี่ยเราจะต้องเรียนนะครับป ห้า นะครับป ห้า ก็มีเรื่องเวลานะครับเรื่องเวลามันจะอยู่ในหนังสือนะครับป หก ก็เรื่องเวลาก็จะอยู่ในหนังสือแม้กระทั่งเราเข้ามัธยมนะครับเรื่องของเวลาจะต้องอยู่ในหนังก็อยู่ในหนังสือเหมือนกันนะครับเพราะนั้นนักเรียนต้องทำความเข้าใจตั้งแต่ตอนนี้นะครับ